สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่เพจเพชรแท้ทองแท้บายมังกรเจมส์นะคะ วันนี้เห็นนุชใส่ชุดไทยอย่างนี้นะคะ เข้ากับเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่ของไทยนะคะ วันนี้นุชมีสินค้ามาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกช็อปเลือกชมนะคะ เป็นสินค้าเป็นแหวนนะคะ ที่ราคาไม่ถึง 15,000 บาทแน่นอนค่ะ สินค้านะคะทางร้านนะคะมี 1 แบบ 1 วงเท่านั้นนะคะ มีอย่างละวงนะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มชมชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ
วงต่อมานะคะเป็นแหวนอเมนทัสสีม่วง ตัวเรือนทอง 90 เพชรทั้งหมด 3 ตังเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำหนักของแหวนอยู่ที่ 3.84 กรัม ความกว้างของแหวนอยู่ที่ 0.8 คูณ 1.0 เซนติเมตรนะคะ ไซส์แหวนอยู่ที่ 54 ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 14,950 บาทค่ะ แหวนอเมทัสนะคะเป็นแหวนที่ไม่ค่อยเห็นเนาะ ตามท้องตลาดก็คือหายากมาก สำหรับ คนที่เกิดวันเสาร์เพราะวันเสาร์จะถูกโฉลกกับสีม่วง วงต่อมานะคะเป็นแหวนโกเมน ตัวเรือนทอง 90 น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 4.52 กรัม ไซส์แหวนอยู่ที่ 52 หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร มีเพชรทั้งหมด 6 เม็ด น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ 6 ตังค์นะคะ ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 12,950 บาทค่ะ วงนี้สวย ดีไซน์คือสวยมาก ดีไซน์เก๋เหมาะสำหรับ คนที่แบบใส่ไปชุดไทยใส่ออกงานนะคะ วงต่อมาเป็นแหวนกังหันนะคะ ตัวเรือนทองเป็นทอง 75% น้ำหนักอยู่ที่ 3.18 กรัม ทองเพชรทั้งหมด 5 เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 10 ตังค์หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 53 ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 13,950 บาทค่ะ กังหันสามารถหมุนได้นะคะวงนี้ มาต่อกันที่วงนี้นะคะ เป็นแหวนโกเมน ตัวเรือนทอง 90% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.25 กรัม หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 0.3 คูณ 1.7 เซนติเมตรนะคะ ไซส์อยู่ที่ 52 ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 9,950 บาทค่ะ วงนี้คือราคาถูกมากและฉลุลายด้านล่างท้องแหวนคือสวยมากนะคะ ลายทะลุนะคะ สวยจริง วงนี้นะคะคุณลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ สินค้ามีเพียงอย่างละ1วงเท่านั้นนะคะ วงนี้นะคะเป็นแหวนทับทิมมรกตไพลินและมุกนะคะ ตัวเรือนทองเป็นทอง 75% นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 4.57 กรัมนะคะ หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 0.5 คูณ 2.0 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 50 ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าเอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 14,950 บาทค่ะ วงนี้ได้ไพลินทับทิมคือสวยมากมีมุกด้วย สวยจริงค่ะวงนี้ วงต่อมานะคะเป็นแหวนทับทิมไพรินนะคะ และมรกตตัวเรือนทอง 90 น้ำหนักอยู่ที่ 3.3 กรัม หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 1.5 คูณ 1.3 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 53 นะคะ ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 15,950 บาทเท่านั้นเองนะคะ วงนี้สวยมากได้ตั้ง3สีเนี่ย วงต่อมานะคะเป็นแหวนพลอย เพชรทั้งหมด 34 ตังเป็นทองเป็นตัวเรือนทอง 90 นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.77 กรัมนะคะ หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 1.0 คูณ 1.0 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนคือ 49 นะคะ ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อ สวยๆ เก๋ๆ ออกงานได้สบาย วงนี้ปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปใส่ในราคาเพียง 14,950 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพชรคือเม็ดใหญ่มาก เพชรเล่นไฟมาก ไซส์ 49 สามารถใส่เป็นนิ้วก้อยได้ สวยค่ะ วงต่อมานะคะเป็นแหวนกังหันตัวเรือนทองเป็น 75% นะคะ เพชรทั้งหมด 16 เม็ด น้ำหนักรวมของเพชรอยู่ที่ 8 ตังนะคะ น้ำหนักตัวเรือนของแหวนอยู่ที่ 4.4 กรัม หน้ากว้างอยู่ที่ 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 54 นะคะ วงนี้ปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่แบบสวยๆ เรียกทรัพย์กันเลยทีเดียว ในราคาเพียง 9,950 บาทค่ะ วงต่อมานะคะเป็นแหวนกังหันเช่นเดียวกันนะคะวงนี้ตัวเรือนทองเป็นทอง 90 เป็นทองคำขาวน้ำหนักนะคะอยู่ที่ 3.3 กรัม ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 51 หน้ากว้างอยู่ที่ 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะคะวงนี้ปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่สวยๆ งามๆ ในราคาเพียง 10,950 บาทค่ะกังหันนะคะเชื่อกันว่าใส่แล้วดูดซับดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ วงต่อมานะคะเป็นแหวนพลอยซิทรินนะคะเพชรทั้งหมด 14 เม็ดเพชรรวมอยู่ที่ 14 ตังนะคะหน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ 2.28 กรัมไซส์ของแหวนอยู่ที่ 51 ราคาปล่อยให้คุณลูกค้าเอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 12,950 บาทค่ะเพชรคือเล่นไฟมาก เขาจะคล้ายๆบุษราคำแต่เขาไม่ใช่บุษราคำนะเขาเป็นแหวนทินนะคะ วงต่อมานะคะเป็นแหวนหยกตัวเรือนทอง 90 น้ำหนักของแหวนนะคะอยู่ที่ 4.49 กรัมนะคะหน้ากว้างของแหวนนะคะ 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะคะราคาปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 15,950 บาท แล้ว ดูสลุข้าง โอ้โหสวย วงต่อมาเป็นแหวนมุกทอง 75% เพชรทั้งหมด 18 ตังรวมทั้งหมด 24 น้ำหนักอยู่ที่ 2.85 กรัม ความกว้างอยู่ที่ 1.0 คูณ 1.25 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 50 นะคะ วงนี้ปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 15,950 บาทค่ะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจทั้งเพชรทั้งมุกและแหวน ทองขนาดนี้นะคะ บอกเลยวงนี้คือคุ้มมาก ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังไม่เสียใจแน่นอน สินค้ามีแบบระวงเท่านั้นนะคะเจอแล้วที่ถูกใจแล้วสามารถแคปหน้าจอทักหาแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้ค่ะ วงต่อมาเป็นแหวนมุกแท้เช่นเดียวกันนะคะ แหวนมุกทอง 75% เพชรทั้งหมด 6 ตังรวมทั้งหมด 6 เม็ดนะคะ ตัวเรือนทองนะคะ น้ำหนักอยู่ที่0น้ำหนักของแหวนนะคะอยู่ที่ 3.03 กรัม หน้ากว้างอยู่ที่ 0.6 คูณ 1.2 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนอยู่ที่ 52 นะคะ วงนี้ปล่อยให้คุณลูกค้าได้เอาไปสวมใส่ต่อในราคาเพียง 14,950 บาทค่ะ ราคา 14,950 บาท คุณลูกค้าได้มุก ได้เพชร และได้ทอง หาที่ไหนที่จะคุ้มกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะจบลงกันไปแล้วนะคะ กับสินค้าที่ราคาไม่ถึง 15,000 บาทเห็นไหมบอกแล้วมีแต่สินค้าสวยๆทั้งนั้นเลย คุณลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ แคปหน้าจอก่อนได้เลย แคปตอนนี้แล้วส่งเขามาที่ @mkgem นะคะเป็นแอดเป็นไลน์แอดของทางร้านเรานะคะ หรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ข้างบนนี้เลย คุณลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลย สินค้าของทางร้านนะคะ 1 ชิ้น 1 วง 1 แบบ มีแค่แบบละวงเท่านั้นนะ หมดแล้วหมดเลยนะ ต้องขออภัยที่ต้องพูดอย่างนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยจริง ๆนะคะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามทางร้านหรือทางช่องได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตามกดติดตามในช่องได้นะคะ กดติดตามกดดาวไว้เลยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ ๆขึ้นมานะคะ จะสามารถแจ้งเตือนคุณลูกค้าให้เห็นคลิปทันทีเลยนะ ยังไงวันนี้นุชก็ขอขอบพระคุณหรือผิดพลาดประการใดนุชพูดเร็วไปหรือยังไง หรือไม่เข้าใจสินค้าตรงไหนนะคะ สามารถโทรมาหาก่อนได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอสวัสดีค่ะ